เราคือสาวก สาวกก็จะต้องดำเนินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พากันมีสติ สตินั่นคืออะไร คือสิ่งที่ระลึกขึ้นมาได้ แต่การที่จะระลึกขึ้นมาได้มันต้องมี power มันจะต้องมีพลัง มันจะต้องมีพลังจิต คือพลังจิตมันเกิดขึ้นจากอะไร พลังจิตเกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากสติ สติคือความระลึกได้ อย่างคนที่ทำสมาธินึกพุทโธพุทโธ ถือว่ามีสติแล้ว